สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรา อยู่ในช่องคนเอิร์ธนะครับวันนี้เราจะมาทำเมนูผัดกะหล่ำดาวนะครับ ผัดกับน้ำมันหอยนะครับนี่ครับกะหล่ำดาว ของเรานะครับที่ผ่าครึ่งแล้วแล้วก็มี หมูทอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งกระทะเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไป จากนั้นตามด้วย พริกกับกระเทียมนะครับ พริกนี่เราก็ทุบด้วยนะครับใส่ลงไปเลย ผัดให้มีกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมดีแล้วนะครับเราก็ใส่กะหล่ำดาวลงไปนะครับนี่ครับเป็นกะหล่ำหัวเล็กๆนะครับ ใส่ลงไปเลยใส่กะหล่ำลงไปก่อนลงไปผัดอย่างนี้นะครับ เร่งไฟแรงเลยนะครับ ไฟแรงจัดๆเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่หมูทอดลงไปเลยนะครับอันนี้เป็นหมูทอดที่ผมทอดไปเมื่อเย็นนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ ผัดไฟแรงๆเลยนะครับเพื่อน เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็มาปรุงรสชาติกันเลยนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับใส่ลงไปเลย1ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวนี่ครับ1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยชูรสนะครับ น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรมนะครับใส่ไปเลย2ช้อนโต๊ะนะครับ นี่ครับ จากนั้นเรา ผัดคลุกเคล้าให้เข้านะครับ นี่ครับเติมน้ำเปล่าไปอีกเล็กน้อยนะครับเอาน้ำไว้คลุกข้าวได้นะครับใส่ลงไปเลย ผัดอีกแป๊บนึงนะครับให้ผัก กะหล่ำดาวของเรานี่ สุกนะครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับตอนนี้ เร่งไฟแรงๆเลยนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราปิดไฟตักเสิร์ฟเลย นี่นะครับ กะหล่ำดาวกรอบๆนะครับ ใส่พริกใส่กระเทียม ใส่หมูทอดลงไปนะครับ กินข้าวสวย ข้าวต้มก็ได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผัดกะหล่ำดาวหมูทอดสไตล์ครัวเอิร์ธนะครับสำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่องครัวเอิร์ธด้วยนะครับขอบคุณครับ